รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เจอกันวันศุกร์มาเร็วๆแบบนี้นะครับ ดีครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่กับพี่ก้าววรเกียรตินิ่มมากคนเดิมนะครับน้องๆวันนี้เจอกันเร็วหลังเคารพธงชาติก็เจอกันแล้วนะครับกับรายการเดียวที่ยกแอดมิชชั่นทั้งระบบมาเสิร์ฟให้ครบทางทีวีสำหรับติวติดจอในวันนี้นะครับจะมาติววิชาภาษาไทยกับอาจารย์ติ๊กจากสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเรื่องของข้อสอบโอเน็ตปีห้าแปดนะครับส่วน Play and Learn Plearn Around นะครับพี่จีจี้ยังคงอยู่ที่ค่ายตามรอยพ่อวิถีการเรียนรู้สู่เยาวชนครับวันนี้เนี่ยเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับที่จะได้ถ่ายทอดความประทับใจของน้องๆกว่า แปดสิบ ชีวิตเลยพี่เลี้ยงที่เป็นนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆและก็พี่ๆสตาฟจากสถานีวิทยุจุฬาครับแม่ก่อนที่จะส่งต่อไปให้พี่จีจี้นะครับเราไปฟังข่าวดีทางการศึกษากันก่อนในช่วง แอด ขับขยับข่าว แอดขับขยับข่าวของเราในวันนี้นะครับจะพาไปดูกิจกรรมของรายการเราครับซึ่งพี่ๆจากสถานีวิทยุจุฬาเนี่ยไปร่วมจัดกิจกรรมนะครับที่มีชื่อว่าจตุรัสจามจุรีบุ๊กแฟร์มหัศจรรย์วันหนังสือณจามจุรีสแควร์ซึ่งจัดโดยนะครับศูนย์หนังสือแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพี่ๆของเรานะครับไปร่วมจัดกิจกรรม Key to You เปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยเปิดตัวครับกุญแจดอกใหม่ไขสู่มหาวิทยาลัยในฝันของน้องๆครับบรรยากาศเนี่ยต้องบอกว่าคึกคักนะครับด้วยความสนุกสนานคลอเคล้านะครับกับเสียงเพลงแถมอย่างเข้มข้นนะครับด้วยการเสวนาเรื่องระบบการศึกษาใหม่ด้วยโดยพี่นัทณัฐยาเพชรวัฒนาที่น้องๆเจอกันในช่วงนัดแนวแนะน้องนี่แหละครับ กิจกรรมนี้นะครับได้ทั้งคำแนะนำและก็การแนะแนวเพื่อตามหามหาวิทยาลัยในฝันของน้องๆนะครับพี่ก้าวต้องบอกเลยว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เท่านี้นะครับเพราะว่ามีข่าวจากวงในมาครับน้องๆว่าตอนนี้เขาเตรียมการที่จะสัญจรตลอนสคูลทัวร์ต้องบอกว่าทั่วประเทศเลยนะครับแต่ว่าจะมีโรงเรียนไหนบ้างจังหวัดอะไรน้องๆต้องติดตามกันให้ดีครับส่วนช่วงหน้าท่านอาจารย์ติ๊กรออยู่กับช่วงติวติดจอครับ
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
มาตะลุยข้อสอบวิชาภาษาไทยกันดีกว่าครับกับท่านอาจารย์สุภัตราอุตมังหรือว่าอาจารย์ติ๊กจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายมัธยมครับไปเสริมสร้างความมั่นใจพิชิตภาษาไทยกันเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาไทยนะคะ ช่วงติวติดจอรอติดจริงค่ะ วันนี้ภาษาไทยของเราก็เรียนข้อสอบ โอเน็ต ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ วันนี้ข้อ ยี่สิบหก นะคะ ครูก็จะมาต่อจากคราวที่แล้วที่เรายังเป็นเรื่องการอ่านอยู่ การอ่านเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญใช่ไหมคะ ก็มีค่อนข้างหลายข้อเลยเหมือนกัน อย่างข้อใดเป็นประเด็นสำคัญของข้อ ยี่สิบหก นะคะ ต่อจากคราวที่แล้ว ถ้าถ้าเราดูต่อนะคะ จากคราวที่แล้วเนี่ยเห็นว่าก็ยังเป็นเรื่องการอ่านก็เป็นย่อหน้าใหญ่ๆอย่างนี้ให้เลยนะคะอ่ะวิธีการอ่านบอกว่าประเด็นสำคัญของข้อความต่อไปนี้นะคะ นักเรียนอาจจะต้องอ่านก่อนรอบหนึ่งนะคะมูลวัวมูลควายนั้นหากปล่อยตามธรรมชาติจะกินเวลานานเป็นปีจึงจะย่อยสลาย กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงวันชนิดต่างๆในประเทศออสเตรเลียมีด้วงในประเทศออสเตรเลียมีด้วงปีกแข็งชิ้นหนึ่งที่กินมูลสัตว์เป็นอาหารนะคะ ก็พูดถึงพูดถึงมูลวัวมูลมูลควายใช่ไหมคะอ่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงวันอ่าก็พูดถึงด้วงปีกแข็งที่เก็บมูลสัตว์ พูดถึงอะไรคะนำไปเก็บรวมไว้เป็นอาหาร ดังนั้นด้วงจึงช่วยขจัดมูลสัตว์ได้ในเวลารวดเร็ว ช่วยเก็บรวบรวมมูลสัตว์ให้มนุษย์ได้ประโยชน์ด้วย ข้อความนี้นะคะวิธีการย่อยสลายมูลวัวมูลควาย ก็ไม่ได้บอกใช่ไหมคะ วงจรชีวิตก็ไม่ได้บอก การเลี้ยงด้วงปีกแข็ง ก็ ไม่ได้บอกใช่ไหมคะ บอกข้ออ่าที่บอกก็คืออะไรคะ ธรรมชาติของด้วงปีกแข็งที่กินมูลสัตว์อธิบายเยอะเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นด้วงจึงช่วยขจัดมูลสัตว์ในเวลารวดเร็วข้อ ห้า ก็ไม่ใช่นะคะอ่ะต่อไปข้อ ยี่สิบเจ็ด ข้อใดไม่ใช่ลักษณะนิสัยของบุคคลในข้อความต่อไปนี้ ไม่ใช่ลักษณะนิสัยใช่ไหมคะ เขาก็ให้มาห้าข้อ ข้าเป็นทหารไม่มีวันจะสะท้านศึกสงคราม แต่เราต้องรู้จักประเมิน อันเนี้ยแปลว่าเขาอะไรคะ กล้าหาญมี แต่เราต้องรู้จักประเมินกำลังของตนเองและ ข้าศึก อันนี้ก็แสดงว่าเป็นคนรอบคอบ ขณะนี้เห็นอยู่ว่าข้าศึกเป็นต่อเหลือเกิน สู้ต่อไปบ้านเมืองผู้คนก็จะบอบช้ำ แม้นว่าเป็นไมตรีกันไว้ก่อนจะช่วยประคับประคองบ้านเมืองและผู้คนไว้ แต่เราก็ต้องเตรียมรับมือ ภัยศึกสำหรับวันหน้าด้วย รักพวกพ้องใช่ไหมคะ มองการไกลใช่ไหมคะ แต่ไม่ได้มีตรงไหนที่บอกว่าเขาเป็นคนยุติธรรมหรือไม่จึงตอบข้อ ยี่สิบเจ็ด นะคะ อ่ะต่อไปนะคะ ข้อ ยี่สิบแปด ข้อใดเป็นแนวความคิดหลักของข้อความต่อไปนี้ และเมื่อนำมาเติมในช่องว่างแล้วจะทำให้ได้ใจความสมบูรณ์ จุดๆๆเป็นสิ่งสำคัญมาก เขาพูดถึงอะไรพลังใจสุขภาพความดีกำลังกายความสามัคคี ผู้บริหารอยากให้พนักงานของตนพร้อมใจการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ต้องจุดไฟภายในตัวก็คงไม่ใช่สุขภาพ จุดไฟภายในตัวใช่ไหมคะกำลังกายนั้นก็ไม่ใช่นะคะอ่ะก็เหลือสิ่งที่เป็นนามธรรมสามอันเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นทุ่มเททำงานเพื่อความสำเร็จไฟภายในตัวนะคะก็คือพลังใจไม่ใช่ความดีแล้วก็ความสามัคคีนะคะ อ่ะต่อไปนะคะข้อ ยี่สิบเก้า ข้อใดอนุมานได้จากข้อความต่อไปนี้ ประเด็นเรื่องง่วงแล้วขับ นะคะอนุมานก็คือคาดคะเนใช่ไหมคะเป็นปัญหาสำคัญในการรณรงค์เพราะปัจจุบันเราไม่มีวิธีตรวจสอบความง่วงและบทลงโทษทางกฎหมายเหมือนกับเรื่องเมาแล้วขับทางเดียวเท่านั้นที่เราสามารถทำได้ในขณะนี้ก็คือสร้างจิตสำนึกของผู้ขับขี่ให้รู้ว่าง่วงไม่ขับนะคะอ่ะข้อนี้ประเด็นในการอนุมานก็คือพูดถึงง่วงความง่วงไม่มีสัญญาณในตัวบอกคนขับให้รู้ได้ บอกไหมคะก็ไม่ได้บอกใช่ไหมคะปัญหาง่วงแล้วขับไม่สามารถหาทางแก้ไขได้อนุมานคาดคะเนสร้างจิตสำนึกก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะปัจจุบันยังไม่มีมาตรการเอาผิดกับคนที่ง่วงแล้วขับมีไหมเมาแล้วขับมีทางเดียวสร้างจิตสำนึกของผู้ขับขี่ให้รู้ว่า ง่วงไม่ขับมีไหมปัญหา นะคะอันนี้ก็พอบอกได้ใช่ไหมคะสร้างจิตวิธีสร้างจิตสำนึก มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นก็ไม่ครอบคลุมใช่ไหมคะบทลงโทษทางกฎหมายง่วงแล้วขับกับเมาแล้วขับเหมือนกันก็ไม่ใช่ผิดเลยเพราะฉะนั้นตอบข้อสามนะคะอันนี้ก็คือเราต้องดูเรื่องของประเด็นสำคัญนะคะสองข้อคือประเด็นส่วนของง่วงแล้วอ่ะง่วงแล้วขับจากข้อความต่อไปนี้ความสำเร็จในชีวิตขึ้นอยู่กับอะไรเป็นสำคัญมีคนกล่าวว่าการวิ่งมาราธอนไม่ใช่เพียงแต่วิ่งเพื่อสุขภาพแต่เป็นการวิ่งที่เกินกว่าศักยภาพของมนุษย์แต่มนุษย์ก็ทำได้การใช้ชีวิตก็เช่นกันบางครั้งเป้าหมายอยู่แสนไกลระหว่างทางทั้งเหนื่อยทั้งล้าแต่เราอย่าหันหลังกลับพักสักนิดมีแรงต่อไปสุดท้ายก็ ถึงแล้วเส้นชัยความสำเร็จในชีวิตขึ้นอยู่กับอะไรคะ การวิ่งการต่อสู้อุปสรรคพูดถึงไหมจิตใจที่มุ่งมั่นสุขภาพกายและใจพลังที่เกินตัวของมนุษย์การรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวในที่นี้เขาพูดถึงอะไรคะบางครั้งระหว่างทางแต่อย่าพักสักนิดแล้วมีแรงต่อไปสุดท้ายก็ถึงเส้นชัยแต่เป็นการวิ่งที่เกินศักยภาพของมนุษย์แต่มนุษย์ก็ทำได้นะคะนี่ก็เป็นการเปรียบเทียบการต่อสู้อุปสรรคไม่ได้บอกสุขภาพก็ไม่ครอบคลุมพลังที่เกินตัวก็ไม่ใช่นะคะตอบจิตใจที่มุ่งมั่นนะคะก็เป็นจิตใจที่มุ่งมั่นข้อใดไม่มีการโน้มน้าวนะคะข้อสามสิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นส่วนของข้อสอบที่ตอบไปหนึ่งข้อต่อหนึ่งคะแนนนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อหาที่อยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะข้อใดไม่มีการโน้มน้าวใจโน้มน้าวก็คือจูงใจให้คล้อยตามใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ก็เป็นมีมีการจูงใจไหมคะมีคำว่าอะไรลูกแอร์เย็นฉ่ำมีคำว่าร่มรื่นอันเนี้ย มีมีการโน้มน้าวแต่เราต้องการไม่มีเฟสใหม่ห้องระบบรักรักษาความปลอดภัยจองก่อนฟรีดาวอันนี้ก็เป็นอะไรคะ โน้มน้าวเนื้อรองพื้น เนื้อรองพื้นเนื้อเนื้อรองพื้นเนื้อครีมใหม่ด้วยเทคโนโลยีระดับสูงนี่ก็โน้มน้าวนะบางเบาเรียบเนียนพร้อมการบำรุงด้วยวิตามินอีคอลลาเจนจากท้องทะเลก็บอกสรรพคุณการอวดอ้างสรรพคุณใช่ไหมคะ ที่ลานอเนกประสงค์ชั้นหนึ่งเปิดขายสินค้าต่างๆเครื่องหนังเครื่องครัวอุปกรณ์ประดับยนต์เครื่องแต่งกายบุรุษสตรีไม่มีการบอกคุณสมบัติน่าจะเป็นข้อนี้กระเป๋าเดินทางหรูอาจเจอคำว่าหรูนะคะแล้วก็บอกคุณสมบัติข้อนี้ก็เป็นโน้มน้าวแล้วโน้มน้าวจึงตอบข้อไม่มีก็คือข้อสี่นะคะสามสิบสองข้อใดเป็นประเด็นโต้แย้งของข้อความต่อไปนี้โครงการเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กการโต้แย้งนะคะการโต้แย้งเนี่ยเห็นไหมคะมันจะมีคำที่เป็นคำถามอยู่ข้างหลังจริงหรือหรือไม่หรือไม่ประเด็นในการการโต้แย้งก็คือการแสดงทัศนะสองทัศนะนะคะเอามาแล้วก็มา ให้เหตุผลซึ่งกันและกันโดยมีข้อสนับสนุนแล้วก็ต้องบอกข้อสรุปด้วยนะคะมีทัศนะสองทัศนะที่มาแลกเปลี่ยนกัน นั้นในอันนี้นะคะถ้าพูดถึงเขาพูดถึงอะไรคะโครงการเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กอายุศูนย์ถึงหนึ่งปีโครงการเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กดำเนินการได้จริงหรือเขาบอกว่าปีละสี่ร้อยบาททดลองใช้หนึ่งปีบอกเวลากำหนดเกณฑ์ให้ดูเฉพาะเด็กที่ยากจนโครงการปีนี้เป็นสวัสดิการขั้นพื้นฐานถือเป็นเรื่องดีแต่การกำหนดให้เฉพาะครอบครัวที่ยากจนอาจเกิดปัญหาว่าจะใช้อะไรเป็นเกณฑ์ว่ายากจนหรือไม่ยากจนข้อนี้นะคะถ้าถามก็เป็นไงคะโครงการ ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะเลี้ยงดูดำเนินการได้จริงดำเนินการได้ให้เงินอุดหนุนช่วยแก้ปัญหาความยากจนได้จริงหรือเขาก็ไม่ได้พูดถึง ครอบครัวที่ยากจนควรจะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลหรือไม่ก็ไม่ได้พูดถึงเขาพูดถึงอะไรตอนท้ายที่สรุปเกณฑ์ใช่ไหมคะเกณฑ์การพิจารณาให้เงินอุดหนุนเนี่ยเหมาะสมหรือไม่นะคะท้ายเนี่ยสรุปและพูดถึงเกณฑ์ข้อห้าก็ไม่ใช่นะคะข้อใดเป็นโครงสร้างของการแสดงเหตุผลในข้อความต่อไปนี้ก็เหตุผลก็มีข้อสนับสนุนแล้วก็ข้อสรุปใช่ไหมคะโครงสร้างของการแสดงเหตุผลเรือเหาะมีสมรรถนะในการลาดตระเวนดูเรือ ดูเรือดำน้ำที่แล่นอยู่ในมหาสมุทรเรือเหาะสามารถบินได้นานสูงเกินกว่าที่เรือดำน้ำของข้าศึกจะใช้อาวุธยิงได้ถึงในสงครามโลกครั้งที่สองมีการนำเรือเหาะมาใช้ในสงครามด้วย อ่ะเขาพูดถึงอะไรคะเขาพูดถึง อ่ะ การใช้เรือเหาะใช่ไหมคะการใช้เรือเหาะข้อหนึ่งนะคะข้อหนึ่ง อ่าข้อสนับส่วนหนึ่งส่วนที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นข้อสนับสนุนนะคะส่วนที่สองก็เป็นข้อสนับสนุนแล้วก็เป็นข้อสรุปใช่ไหมคะเรือเหาะอันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นส่วนที่สองนะคะส่วนที่สองถึงนี่ฉะนั้นก็เป็นสนับสนุนสนับสนุนแล้วก็ข้อสรุปนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะเรื่องของข้อสอบ โอเน็ต นะคะที่เป็นเรื่องการใช้ การใช้ภาษาภาษาไทยในการสอบต่างๆนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ ที่เป็นหนึ่งข้อหนึ่งคะแนนนะคะเป็นเนื้อหากว้างๆส่วนใหญ่ก็จะเนื้อหาอยู่ในม หกนะคะวันนี้ก็ อยากให้นักเรียนลองกลับไปทบทวนเนื้อหานะคะแล้วก็คราวหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะคะว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างที่จะต้องดูนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
น้องๆครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรานะครับ ได้เวลาปิดค่ายกันแล้วครับ ค่ายตามรอยพ่อวิถีการเรียนรู้สู่เยาวชนกับพี่จีจี้นะครับ ซึ่งพี่จีจี้จะพาน้องๆไปปิดค่ายกันกับช่วง Play and Learn Plearn Around ครับ ไปปิดค่ายกันครับ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับพี่จีจี้สุดสวยอีกครั้งนะคะ ในช่วงของ Play and Learn Plearn Around นั่นเอง วันนี้นะคะเรายังอยู่ที่โครงการตามรอยพ่อวิถีการเรียนรู้สู่เยาวชนครั้งที่ สี่ ค่ะ อย่างที่พี่จีจี้เคยบอกนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วว่าสำหรับกิจกรรมในวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเข้มข้นมาก เพราะเราจะได้เห็นทั้งรอยยิ้ม ทั้งน้ำตาแห่งความสุขในเวลาเดียวกัน จะเป็นยังไงนั้น เราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะ เลย
ต้นแสมทะเลนะครับ มีความพิเศษยังไง รากของมันนะครับ จะเห็นได้ว่ารากของมันเนี่ยอ่าเขาเรียกว่ารากดินสอนะครับ
โฮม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  ดิ้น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  ดิ้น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  แหมเรียกได้ว่ากิจกรรมโชว์สั้นๆแบบนี้นะคะ แต่ก็ทำให้เราเนี่ยได้ฝึกความสมัครสมานสามัคคีกันภายใต้แรงกดดันของเวลาที่จำกัดได้ดีทีเดียวเลยค่ะ สุดยอดจริงๆ สำหรับที่แรกที่เรามาอยู่ตรงด้านนี้นะคะ ก็คือฐานความสามัคคี ซึ่งมีชื่อกิจกรรมว่าตะข่ายมหัศจรรย์จากกิจกรรมนี้นะคะ ก็ทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่อย่างเราเห็นถึงความสามัคคี ซึ่งเป็นสิ่งที่ในหลวงของเราค่ะ ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะความสามัคคีของคนในชาตินั่นเองค่ะ
แขน ทำตรงๆ ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรง ผมผมระวังผม เออเออ
แพ้แล้ว ทำไมเล่นแพ้ หลายๆคนคงคิดนะคะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยต่อให้ทำเท่าไหร่ก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าเรามีตัวช่วยนั่นก็คือความเพียรนั่นเอง อย่างเช่นฐานในกิจกรรมนี้เองค่ะ ก็คือฐานความเพียร สิ่งที่น้องๆต้องทำนะคะ ก็คือนำน้ำทะเลเนี่ยมาใส่ในกระบอกสีฟ้าอันนี้ หลายคนคงคิดว่ายังไงในกระบอกก็คงไม่มีวันเต็มหรอก เพราะว่ากระบอกอ่ะมันมีรู เดี๋ยวน้ำก็ต้องรั่วออกหมด ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้ามีความเพียรไม่ว่าจะเป็นอะไรก็สามารถสำเร็จได้ค่ะ ร่างกายของคนเรานะคะถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ใช้กำลังค่ะ โยกซ้ายบ้างขวาบ้างหน้าหลังบ้าง ดังนั้นนะคะ เราเลยอยากให้ทุกคนหันมาออกกำลังกายอย่างเช่นในฐานนี้เลยเนี่ย ในหลวงของเราก็เลยสนับสนุนให้ทุกคนหันมาออกกำลังกายค่ะ วิ่ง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  สำหรับในฐานนี้นะคะ สิ่งที่น้องๆต้องทำก็คือนำทรัพยากรสิ่งของที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยมาเรียงต่อให้ได้ยาวที่สุด ใครมีของยาวที่สุดก็ชนะไป แต่ต้องคำนึงถึงของที่เหลืออยู่ด้วย ซึ่งก็ตรงกับชื่อฐานเลยนะคะ ก็คือพอเพียงนั่นเองคำว่าพอเพียงเราก็จะต้องมีความพอดี พอประมาณแล้วก็ภูมิคุ้มกันค่ะ ถ้ามีสามสิ่งนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยก็ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ โหตอนนี้ข้างหลังกำลังคึกคักกันมากงั้นพี่จีจี้ขอตัวไปชมการแสดงก่อนนะคะ
นำพาประเทศไทยสู่ความเจริญ คือคำพ่อสอนถ่ายทอดเป็นบทกวี ในวันที่ฟ้ามืดมนไม่เห็น ทาง รู้สึกอ้างว้างข้างกายไม่มีใครสักคน จะเหนื่อยจะท้อแค่ไหนก็ต้องพร้อมผจญ ฝ่าแดดลมฝนและความเหน็บหนาว
ลูกจะทำทุกคำที่พ่อสอน ก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างเมืองไทยให้เป็นบ้านนานนิรันดร์
อาจารย์คะก่อนอื่นอยากจะถามถึงความคิดเห็นค่ะว่าการที่น้องๆเยาวชนได้มาเข้าค่ายแบบนี้ค่ะจะช่วยพัฒนาทักษะทางด้านใดบ้างคะ
สิ่งแรกเลยก็คือความสามัคคี
ค่ะ
นะครับ อันที่สองก็คือการทำงานเป็นทีมเวิร์ก
อืม
นะครับ อันที่สามก็คือการได้รู้จักเพื่อน ทุกคนถ้าสมมติได้ศึกษาได้เรียนรู้ในสิ่งที่พระองค์ท่านได้ทำมาเนี่ยจะรู้เลยว่าท่านได้ทรง ทุ่มเทกับสิ่งที่เรียกว่าจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนชาวไทยอย่างไร อยากจะให้ ทุกคนที่ได้เข้ามาเนี่ยได้ซึมซับเอาสิ่งเหล่านี้ไป แล้วก็ไปขยายผลนะครับ แล้วก็ต้องทำจริงด้วยตัวเองต้องไปทำด้วยตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ ทำทำเสร็จแล้วก็บอกต่อ
ใช่ครับขยายไปพูดไปบอกไปเล่าให้คนอื่นฟัง
เรียกได้ว่าทั้งกิจกรรมฐานนะคะ แล้วก็กิจกรรม Night for Dad เนี่ยให้เราครบทุกรสชาติจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะแล้วก็น้ำตา แต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและความสนุกปลูกจิตสำนึกของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้เติบโตกลายมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เพื่อพัฒนาประเทศของเราในวันข้างหน้านั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้ ครั้งหน้านะคะ พี่จีจี้จะพาไปเปิดตำรานอกห้องเรียนที่ไหนเนี่ย ก็ต้องมารอรุ้นกันดูในช่วงของ Play and Learn Plearn Around กับพี่จีจี้นั่นเองค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
ครับ การที่เราจะตามรอยพ่อหลวงนั้นง่ายมากครับ เพียงแค่เราเป็นคนดีทำตัวดีดำรงตนบนความถูกต้อง
ผมจะเป็นกระบอกเสียงเพื่อที่จะบอกเล่าเรื่องราวของในหลวงให้คนรุ่นๆต่อไปได้รู้แล้วก็ได้รักในหลวงเหมือนอย่างที่ผมรักค่ะ
ผมเลือกที่จะไม่โทษ ไม่โกรธชะตากรรมหรือสิ่งแวดล้อม แต่จะลงมือทำและลงมือแก้ไขปัญหาเหมือนที่พระองค์ท่านได้กระทำครับ
ปลูกข้าวทำสวน แบ่งส่วนให้พอได้ใช้ ปลูกบ้านขุดบ่อไว้ มีน้ำใช้ ได้เลี้ยงปลา เลี้ยงสัตว์เป็นอาหาร แค่พอได้กินกันไป เหลือใช้
แม้ว่าค่ายจะจบลงแล้วนะครับ แต่ว่าคำพ่อสอนไม่เคยจบครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสร้างรอยทางไว้ให้พวกเราแล้วนะครับ หน้าที่ของเราก็คือเดินตามรอยทางของพ่อ และน้อมนำคำพ่อสอนสู่การปฏิบัติจริงในชีวิตนะครับน้องๆ เสาร์อาทิตย์นี้น้องๆไปไล่ตามความฝัน แล้วก็ไปตามหาแอดมิชชั่นกันเองก่อนนะครับ ส่วนวันจันทร์เดี๋ยวกลับมาเจอกันเป็นประจำครับ ตั้งแต่หลังเคารพธงชาติแบบนี้กับอีก ยี่สิบ นาที มาช้านิดนึงนะครับวันจันทร์เดี๋ยวเจอกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ